หน้าแดงแล้ว แงว <laughs> ไม่ไปเช้า ได้แล้วสามสิบบาทนะคะ ไปเดิน ตอนนี้นะคะเราก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาเราได้อยู่ชั้น ยี่สิบเอ็ด เข้ามาก็จะเป็นตู้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราพักอยู่ที่อมรีนะคะ แถวประตูน้ำ อ้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตู้นะคะ ใส่ของอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำ นี่ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน ประมาณนี้จ้า นี่นะคะ ห้องน้ำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำ นะคะ มีทั้งแบบสายฉีดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น อ่างนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะคะ เงาห้องน้ำเรา ฝั่งนี้เป็นตู้ <laughs> เป็นกระจก มีกะ หิวข้าวแล้ว ที่นอน ที่นอน เราพักอยู่ใกล้ๆประตูน้ำนะ เพราะว่า เราจะได้ช้อปปิ้งง่ายนะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะ ไม่ใช่ดูวิว เงา มาตั้งแต่สิบโมงนะ ตอนแรกนะพวกเราว่าจะไปโนโวเทล ก็เลยเออเปลี่ยนมาเป็นอามารี <laughs> เพราะโนโวเทลก็อยู่ตรงนั้นน่ะ ใกล้ๆ นี่ อยู่ใกล้ๆประตูน้ำ นี่นะคะ
ห้องที่พวกเราไปพักนะคะ ก็คืนละ สามพัน กว่าบาทนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จองอ่าอาหารไปด้วยนะคะ เป็นเหมือน all you can eat นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทั้งหมดที่จ่ายไปก็ เกือบ ห้าพัน บาทนะคะ ต่อคืนเนาะ เราพักที่นี่ประมาณ สอง คืนนะคะ แล้วก็ย้ายไป อ่า ฮิลตันต่อนะคะ เดี๋ยวไปชมวิวกันเลยจ้า
อามารี ได้ของอะไรเยอะจังเลย <laughs> ได้ของเยอะ ดู ช้อปปิ้งประตูน้ำนะคะ วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ไปต่อ ฮะ วาเต็ดกินาสตาไหม <laughs> วาเต็ดกินาสตา ฝั่งนู้นมีอะไรคะเหมือน โชว์อะไรหรือเปล่า
ตอนนี้นะคะพวกเราก็มาทานอาหารเย็นนะคะ เป็นที่เราจองไว้นะคะ เป็นโปรโมชั่นเนาะก็จะอยู่ที่อ่าแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็คืออ่า all you can eat นะคะ ก็จะกินอะไรก็ได้นะคะ ในเมนูนะคะที่เขาเอามาให้เรานะคะ จะกินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ขอแค่กินให้หมดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเราสั่งอะไรมาบ้างนะคะ มิกะกินไปจนจุกท้องเลยนะคะ กินเยอะมากกินแบบโอ้โห เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ
มีกะจัดหนักนะคะ อิ่มไหม ยังอิ่ม
ไม่
คือแบบ
มันลกไปกลัวนะ
มิกะนะคะ สั่งของหวานมาอีกแล้วนะคะ นี่ โห เต็มเลย กินยังไงหมดเนี่ย สั่งมาอีกแล้วนะคะ กุ้ง กุ้ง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 มิกะกินเลยดู พุงแตกเสื้อปริแล้วนั่น เสื้อปริ ชุลอนเวียนละ อิ่มมากนะสิ ดูเสื้อปริแล้ว ที่จริงที่จริงอันเนี้ยเป็นเป็นของมิกะนะคะ แต่ นางกินไม่หมด หนูก็เลยช่วย
เริ่มอิ่มจริงๆ
ฮะ
เริ่มอิ่มจริง
เอเริ่มอิ่ม
ๆ Eikö?
เอแต่มา โตแต่มาโตสีอิ่มอิ่ม
Miksi ei? เริ่มเริ่มเริ่มอิ่ม
เอ
Uhuh.
มิกะพูดว่าเริ่มอิ่ม
Oh.
เขาคิดว่าเหมือนอิ่มแล้วอะไรเงี้ย อิ่มอิ่มมากเนาะ กินหมดเลย ดูพุงจะแตกแล้วกินหมดไปตั้งหลายจาน ปักโกเสื้อด้วย ขมเนาะ
Ei pysty liikkuu.
ตัวสีเทา สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปกินข้าวนะ ดินเนอร์เนาะ เมื่อวานก็ไปกินเหมือนกันนะคะ มิกะกินจนพุงจะแตกเลยนะคะ <laughs> วันนี้ก็จะไปกินนะคะ อยู่ที่อามารีแถวๆประตูน้ำเนาะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่า ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ กำลังจะไปกินข้าวกัน วันนี้เดินช้อปปิ้ง เมื่อวานก็เดินช้อปปิ้งทั้งวันนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานมาจากพัทยาเนาะ ก็มาปุ๊บก็มาเช็คอินเสร็จแล้วก็ ไปเดินดูของใน แพลตินัมนะคะ วันนี้ก็ ไปเดินดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขายขายส่งฝั่งนี้เนาะ ฝั่งแฟชั่นนะคะ ก็ไปเดินดู ก็ ได้เสื้อผ้าซื้อไปฝากพี่ฝากน้องที่ฟินแลนด์นะคะ ฝากอ่ามิกาเนาะ ซื้อพวกเสื้อผ้ากระเป๋าพวกอะไรเงี้ยนะคะ ก็ เราก็เดินเหลือพวกของอีกเยอะนะคะ ที่ยังไม่ได้ซื้อ กระเป๋าเต็มแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ยังมัน อ่าซื้อไปแค่นิดเดียวเองพวกปลานะคะ ที่ซื้อไปเนาะ ก็มีส่งส่งไปไว้ใน อ่าเหมือนเขาเรียกนะฝากไว้เออฝากไว้ในที่โรงแรมนะคะ คือเราตากอะไรแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราแพ็คใส่ถุงไว้นะคะ แล้วก็ฝากไว้ที่โรงแรม พอเรามาที่กรุงเทพปุ๊บ แล้วก็กลับไปที่นู่นนะคะ แล้วก็ค่อยบินนะคะ บินก็คือ บินไปที่ฟินแลนด์นะคะ ตอนนี้ยังระบุวันไม่ได้นะ ว่าจะบินวันไหน ปกติเราบินวันที่สิบสี่ อ่า แล้วทางฟินนะคะ ทางฟินแอร์นะคะเขาเลื่อนวัน ให้พวกเรามาวันที่สิบสาม แต่มิกะยังไม่ได้ตกลงนะคะ รอรอดูก่อนว่าจะไปวันไหนจะบินวันที่สิบสาม แต่ถ้าไปวันที่สิบสามมิกะ Mitä kello on? Kolmetoista päivää.
Lähtee vai?
อืม
Puoli kymmenen illalla.
น่าจะประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ ตอน วันที่สิบสามนะคะ แล้วก็ไปถึงที่นู่นก็ประมาณตอนเช้านะ ก็ไม่มีคนมารับ เขาก็เลยยัง ยังไม่ตกลงเนาะ มิกะนะคะ สามีนะยังยังไม่ตกลง ก็เลยรอดูก่อนนะคะ ปกติเราบินวันที่สิบสี่ แต่เนี่ยเขาเลื่อนเลื่อนตั๋วเรานะคะ เดี๋ยวรอดูว่า จะ ไปวันไหนดีนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตอัปเดตกันนะคะ มิวมีเรื่องจะบอกนะคะ วันอาทิตย์เนาะที่เรามาไปพัทยานะคะ มิวไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ ตั้งแต่กลับไปบุรีรัมย์ก็อยู่ อยู่แต่บ้านนะคะ แล้วก็อยู่กับพวกแม่พวกหลานพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปเล่นน้ำเล่นอะไรเงี้ย ยัง คลิปถ่ายนะคะ แต่ยังไม่ได้ตัดต่อยังไม่ได้เอาลงนะคะ พอมิวกับมิกะเนาะกลับมาจากบุรีรัมย์นะคะ ไปพัทยาวันอาทิตย์นะคะ วัน อ่าช่วงที่พายุเข้าวันที่หนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งสองอะไรเงี้ย คือพายุเข้ามากๆเลยนะ พอเรามาถึงที่พัทยาปุ๊บ แล้วเราก็มาวันอังคารเรามาที่กรุงเทพนะคะ วันนี้ วันนี้เป็นวันพุธแล้วนะคะ ปรากฏว่าแม่นะคะ เป็นไข้ กับกิโน่นะคะ ตอนนี้ปรากฏว่าติดโควิดนะ <laughs> แม่เป็นคนที่กลัวมากเลยติดโควิด อ่า แล้วก็หลานก็ติดด้วยตอนนี้กีโน่นะคะ เมื่อคืนแบบร้องไห้เลยนะคะ เมื่อวานแบบอาการหนัก เมื่อเช้าไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลนะคะ เขายังไม่อัปเดตผลมานะว่าเออเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านเนาะ แต่เมื่อวานแบบซมเลยนะคะ ไม่กินข้าวไม่กินอะไรเลย แต่วันนี้โทรไป อ่า วันนี้โทรไปบอกว่าอาการเหมือนเริ่มเดินได้แล้วนะคะ เดินได้กินกินได้นิดหน่อยกินพวกข้าวต้มอะไรเงี้ยนะคะ แต่แม่ก็อาการค่อนข้างที่จะ เริ่มดีแล้วแกว่าเหลือแต่อ่า คัดจมูกพวกเหมือน เขาเรียกหายใจไม่ค่อยออกนะคะ เหมือน เหมือนอาการไม่ค่อยแย่เหมือนตอนวันอาทิตย์นะ <laughs> ที่ที่หมิวโทรไปหมายว่าเอ้าแม่เป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยทำไมเสียงเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะคะ อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็ถามว่าโควิดติดโควิดมาจากไหนนะคะ ก็ ไปงานบวชนะคะ ที่เขาจัดงานบวชนะคะ เป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ เหมือนคนบวชนะคะเขาเป็นโควิดนะคะ ก็เลย เหมือนเอามาเหมือนมาแพร่นะคะ วันนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าวันไหนอะแกไปนะคะ ก็เริ่มเริ่มเริ่มเป็นไข้นะคะ เริ่มเป็นไข้เมื่อวันอาทิตย์แล้วกิโน่นะเป็นเมื่อวันอังคารเมื่อกี้เนาะ <laughs> วันนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้นแต่ยังยังไม่หายปกติคือในละแวกซอยที่บ้านเรานะคะ ติดเยอะหลายคนมากๆเลยนะคะ แม่นะตอนแรกแกก็ไม่ยอมตรวจแกว่ากูรู้ตัวแล้วว่ากูติดอะไรเงี้ยมิวก็เลยเออไปตรวจเลยนะเดี๋ยว จะได้รู้ว่าเออเป็นไม่เป็นอะไรเงี้ยนะคะ แกก็เลยยอมไปตรวจเนาะสรุปว่าติดจ้าแล้วกิโน่ก็เริ่มเป็นไข้นะก็เลยไปตรวจที่อนามัยสรุปก็ติดทั้งสองคน แต่พ่อไม่ติดนะคะ น้องก็ไม่ติดแม่กิโน่ก็ไม่ติดนะคะ ติดแค่แม่หมิวนะคะ กับกิโน่นะคะสงสารหลานมากๆเลย <laughs> เมื่อวานเมื่อคืน แม่มันส่งวิดีโอมาให้ ร้องไห้นะคะ เหมือนเนาะเด็กน้อยเนาะมันไม่ได้ทนเหมือน ทนเหมือนเรานะคะ พ่อหมิวนะคะ ก็ไปเล่นกับหลานนอนกับหลานอะไรเงี้ยนะคะ แกว่าไม่กลัวหรอก หลานเป็นก็ไม่กลัวคือเล่นด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการอีกทีนะคะ ว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้ยังยังไม่หายนะคะหมิวก็โทรไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ บางส่วนเนาะนี่นะคะ เป็นซุปเห็ด มีสั่งอันนี้มาด้วย <laughs> ส้มตำ ส้มตำกับ ซี่โครงหมู จะสลัดนะคะ ของหวานมาอีกแล้วนะคะ ดู นิกะกินคนเดียว เงี้ยว อิ่มไหม
In again.
อิ่มมาก ไปห้องก่อนเนาะ โอ้โห เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะคะว่าเราจะออกไปดื่มไหม น่าจะแบบดึกๆหน่อยอะ